ครับ
ได้สองงวดแล้วนะ
อ๋อ2 งวดแล้วเนาะ
แต่ว่า
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่วัดทับกระดานนะคะ มาขอโชคขอลาภแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตลงไปเขย่าเซียมซีขอโชคขอลาภก่อนนะคะ
สวัสดีจ้า
อันนี้อันนึงใช่ไหมคะ
ธูปหนึ่งดอก กุหลาบหนึ่งดอก1 คูณ 1ไม่เป็นสองรองใคร อธิษฐานจิตไว้ที่หน้าหุ่นจ้าจะขออะไรรีบขอ นะ จะรอให้ถึงวันที่16กันแล้วกัน
อย่างไรนะ ตำรวจจับไหม
ปิดแล้ว ปิดแล้ว ขึ้นเลย โบกโยกให้มันไป
หมายเลขตัวแรกคือหมายเลข9นะคะ อันนี้หมายเลข6นะคะ นี่หมายเลข4 ก็สำหรับเมื่อกี้นะคะแอดก็ได้เขย่าเซียมซีได้หมายเลข964นะคะ ถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรแม่ผึ้งพุ่มพวงก็สามารถเดินทางมาได้นะคะที่วัดทับกระดานนะคะ ตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเราก็ไปส่องขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ไทรทองกันต่อเลยนะคะ ยืนตรงนี้มันเหมือนเลข7 <laughs> อยู่ลูกกันเลย ตรงนั้นนะ
อืม
7ไหมคะ
พี่ก็เห็น
เห็นตรง
เนี่ยที่พี่ขูด เนี่ย
เห็นเป็น7ใช่ไหมคะ
ใช่ เห็นนานแล้วแต่ว่าไม่มั่นใจ แต่เรื่องนี้ได้ตั้งแต่ตรงนู้นมาเลยได้เหมือนกันด้วย เขาต้องมีลบมีโบกมีอุ้ย อุ้ย
เห็นแล้ว
อืม
เห็นแล้วเหมือนกัน
พี่เขาท้องด้วยนะ
อ่ะ
อืม
พี่ลองดูว่าจะตัวเดียวกัน
อืมอืม
เห็นไหม
เรียงลงมา
ใช่
เห็นตัวไหน
นี่ไง นี่นี่นี่
นี่พี่เห็นตัวไหน
นั่นไงข้างบนน่ะ
เห็นเหมือนกันกับหนูไหม
เนี่ย
8อ่ะ
เออ
เนี่ยอันนี้8ใช่ไหมครับ
ใช่
อุ้ย3คนเห็นตัวเดียวกันเลยนะ
แล้วก็ศูนย์
8
804ป่ะ
0
ใช่
อุ้ยนะ
<laughs> คนลุก
เขาขนลุกเนาะ
ลุก
ไม่เห็นตัวเป็นตัวเดียวกันเลยนะเนี่ย
พี่เห็นตรงนี้ชัดมากเลย
8
ตัวบน8เหรอคะ
ใช่พี่เห็นตรงเนี้ย ก็ไปลบไปเพิ่มสิ
แต่มันดูในกล้องมันเหมือนเป็นเลข7นะ แต่ถ้าดูธรรมดานะเป็นเลข8
พี่มองตรงเนี้ยแปด
เนี่ยมองตาเปล่าอ่ะ
พี่มองตรงเนี้ยแปด
อ๋อ 8
8มองตาเปล่า8แต่ดูในกล้องเปลี่ยน
โอ้ขนลุกเลย
อืม
เอาเข้ามา เรียงลงมาเลยเนาะแต่4 0น่ะชัด
ใช่
04
อืม
804 04
เอาไปเลี้ยง
804
ไม่แน่อาจจะมีออกอีกก็ได้
ว่า 480
เออ ไม่น่าสามตัวล่างอะ
อ๋อสามตัวหมดกี่ครั้ง
อืมใช่เนาะ สามตัวท้ายอย่างนี้เนาะ
เออ งวดที่แล้วถูกแล้วเหรอ
งวดที่แล้วได้อยู่ตรงนี้402 มันมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งมาลูก
น้องผู้หญิงเขาบอกเขาเห็น402หางนี่นะ
แต่ในพี่เห็นชัดมากเลยเขาเลี้ยงให้เลยอ่ะ
ครับ ครับอันนี้เลี้ยงให้เลย เนี่ยดูแต่ไกลเห็นนะเห็นแต่ไกลแต่ดูผ่านโทรศัพท์มันจะไม่เห็นถ้าดูตาเปล่าเห็นเลยนะ
อืม อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยดูให้ดีนะ มันเป็น807ก็ได้นะ
807หรอ
อืม
เพราะว่ามันเป็น
พี่เห็น807แล้วนะหางมันหายไปแล้วนะ
นะครับ ฮะ
หางมันหายไปแล้วนะเนี่ย
อ๋อห่างมันหายมันเหลือแค่
เออ
งี้ลงมานี่
อืมอืม
ตรงนี้เริ่มหาย
อืมอืม
หายเหรอ
เป็นได้804 807
แต่สี่อ่ะมันชัดชัดมากเลยอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่เลยล่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
นะครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้สี่เมื่อกี้เห็นมองไปมองมาหางแต่ว่านี่มันชัดอีกแล้วอ่ะ
อันนี้มันก็เป็น7 ได้นะ เข้ามาใกล้ๆ
โอ้ยพี่เห็นไปเห็นตั้งแต่น้องพูดแล้ว
เห็นแล้วใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหม
เออพี่เห็นแต่พี่ไม่พูด แต่พี่คาดของพี่ไม่ออก
ตรงนู้นเห็นเป็นตัวอะไรไหมครับ
ไม่แน่คนท้องเห็นอาจจะแม่น แม่นมาก
เนาะต้องเชื่อคนท้อง
พี่ท้องกี่เดือนละ
7
อุ้ย
โอ้ย7 เดือนแล้วใกล้คลอดแล้ว
เดือนหน้าพอ
เข้าเดือนที่7อันนี้มันไม่ขึ้น
804หรือ807เนาะพี่
อืม
แต่เนี้ย
8กับ5นี่ตัวเดียวกันปะ8กับ5ตัวเดียวกันปะ
8ต้องกับ3
83
8กับ3กับ5มันตัวเดียวกันหรือเปล่าใช่3ตัวนี้
มันตัวเดียวกัน ฝั่งเนี้ยได้507เนี่ย
ไหนไหนคะ
507เนี่ย
มาส่องดู
นะครับ
ไปดูกับพี่
กล้องถ่ายนี่ชัดไหมครับ
นี่507
อ้าวนั้นก็ 507นั้นก็8ถ้า807ก็เหมือน
อ๋อถ้า
อืมเหมือนกัน ไม่เห็นเลย
เห็น507เห็นไหม
บันทึกกันอย่างนี้เลยเหรอ507
อันนี้0เนาะ
อืม
อันนี้7นะครับ
ใช่
อันนี้5เนาะ
อืม พี่เห็นแบบนี้นะ
แต่7ผมเห็นชัดอยู่นะถ้า
มันชัดเออ
7นะชัดเลย
เนี่ยไม่ส่งเลยเนี่ยพอ
807 507
อืม
ก็เป็นตัวเดียวกันเลยนะ
อืม
ก็ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ